ดูดวงส่วนตัวติดต่อได้ทางไลน์ motto95 ช่องทางเดียวเท่านั้นภายในเวลาทำการเที่ยงวันถึง 2 ทุ่มนะครับ
ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงเสี่ยงทายไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่กันนะครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมทำการดูดวงด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีแอดมิน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้นนะครับ โปรดระวังผู้แอบอ้างนะและที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อใครไปก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการแปะเลขบัญชี ไม่มีการชวนทำบุญ ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆทั้งสิ้นนะครับนะสมัยนี้ปัจจุบันนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อใครง่ายๆ และอย่าโอนเงินให้ใครคุณจะเอาตัวรอดได้นะครับโอเคครับมาเข้าเรื่องดูดวงกันเลยนะวันนี้เราก็จะมาดูไพ่ยิปซีไพ่ทาโร่ random เสี่ยงทายสบายๆกันเช่นเคยนะครับนะมากันในเรื่องของความโชคดีสิ่งดีๆหัวข้อที่เราจะดูวันนี้ก็คือคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งใหญ่จากบุญกุศลที่คุณเคยทำไว้น่าสนใจอีกเช่นเคยนะครับ มาเสี่ยงทายกันนะครับการทำนายทายทักเสี่ยงทายของผมนี้เป็นการใช้ไพ่ทาโร่อ้างอิงตามแนวทางทาโร่สากลนะครับผมไม่ได้มีพลังวิเศษใดๆนะและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับโอเคมาเริ่มกันเลยนะ ทำใจสบายๆระลึกถึงพระคุณบิดามารดาพระคุณครูบาอาจารย์พระคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ มาลุ้นกัน ว่าโชคดีของคุณกำลังจะมาอย่างไรในรูปแบบใดจากบุญกุศลที่คุณเคยทำไว้ด้วยนะ สำคัญเลยใครทำบุญไว้เยอะๆนี่มีโอกาสโชคดีเป็นอย่างมาก วันนี้ไพ่ใบแรกของคุณที่ได้คือ โอ้10ไม้เท้า Ten of Wands ใบแรกออกมาก็ค่อนข้างหนักสักหน่อยและธาตุไฟก็เด่นนะแต่เราไม่ต้องล็อกสเปคนะว่าธาตุใดราศีใดคลิปนี้เป็นคลิป random เสี่ยงทายดูได้ทุกธาตุทุกราศีเพียงแต่ว่าใบแรกนี้ธาตุไฟเด่นออกมาก่อนแล้วก็ความ10ไม้เท้านี่คือการแบกภาระหนักการทำงานหนักการเป็นเจ้าของกิจการหรือการเป็นเสาหลักครอบครัวอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่ถ้าคุณหนักคุณเหนื่อยตอนนี้คุณไม่ต้องกังวลผมเชื่อมั่นว่าใบนี้จะเป็น ต้นทุนที่ดีเหนื่อยหนักแต่อนาคตคุ้มค่าผลลัพธ์ที่ได้จะหอมหวานเพราะเราทุกคนล้วนเหนื่อยมากบ้างน้อยบ้างตื่นมาทำงานก็เหนื่อยแล้วกินข้าวก็เหนื่อยแล้วเข้าห้องน้ำก็เหนื่อยอะไรประมาณนี้นะครับเรื่องปกติขอให้เชื่อมั่นว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการลงทุนลงแรงนะครับถ้าท่านใดที่เป็นเสาหลักครอบครัวแบกภาระใดอยู่ขอให้เชื่อมั่นว่าจะพ้นผ่านพ้นไปได้นะครับมาดูใบต่อไปกันนะ ไม่ต้องกลัวภาระนะครับขอให้เชื่อมั่นศรัทธาในบุญกุศลที่ทำไว้คุณจะมีความโชคดีอย่างแน่นอนผมเชื่ออย่างนั้นมาให้ไพ่บอกกันสิ นี่ไงเล่าคุ้มค่าเหนื่อยแน่นอน สองไม้เท้า Two of Wands สิ่งใดที่คุณลงทุนลงแรงไปแล้วกำลังจะออกดอกออกผลให้คุณประโยชน์กับคุณเร็วๆนี้นะครับ การรอคอยใด ๆ มีโอกาสสำเร็จสมหวัง รวมไปถึงงานทางไกลงานต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนติดต่อคนทางไกล หรือการรอข่าวดีจากทางไกลแม้แต่การวางแผนใด ๆ ที่ยังไม่ได้ลงมือทำใบนี้บ่งบอกเลยว่าถ้ามีแผนการแผนงานดีๆ ลงมือทำได้เลยไม่ต้องรีรออีกแล้ว ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่สุดธาตุไฟยังคงเด่นนะครับ เหมาะสำหรับคนมีไฟมีไอเดียมีความคิดงานครีเอทีฟงานสร้างสรรค์ทุกชนิด หรือจะอาชีพใดงานใดก็แล้วแต่เน้นย้ำเลยว่าต้องลงมือทำรอคอยอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ส่วนคนที่ลงมือทำไปแล้วกำลังรอคอยผลตอบรับอยู่คุณจะได้ผลตอบรับที่ดีอย่างแน่นอนเชื่อใบนี้ได้เลยนะ โอเคมาดูกันต่อ คุ้มค่าการรอคอยแน่นอน10 ไม้เท้า2ไม้เท้า ใบถัดไปจะเป็นอะไร คุณกำลังจะมีโชคดีครั้งใหญ่จากบุญกุศลที่เคยทำไว้ โอ้โห9เหรียญ Nine of Pentacles ยินดีล่วงหน้า สิ่งที่คุณทำไว้ดังกล่าวไปแล้วกำลังจะส่งผลตอบแทนอย่างดีงามดีเยี่ยม9เหรียญนี้จัดว่าเป็นไพ่เศรษฐีใบหนึ่งเลยนะครับคำว่าไพ่เศรษฐีไม่ได้หมายความว่าหยิบได้ใบนี้ปุ๊บจะรวยปั๊บไม่ใช่นะแต่เขาหมายความว่าในแนวทางตำราสากลใบนี้คือคุณมีโอกาสร่ำรวย มีโอกาสมั่งคั่งด้วยความขยันขันแข็งเจริญเติบโตก้าวหน้า9เหรียญเป็นการเติบโตเพิ่มมาจาก8เหรียญ8เหรียญคือทำงาน9เหรียญคือการรับเงินอะไรแบบนี้คุณจะเติบโตมาโดยลำดับมีทรัพย์สินมากขึ้นตามความขยันและตามบุญเก่าที่สร้างไว้ใบนี้หมายถึงกุศลผลบุญที่สะสมไว้ก็ได้มีโอกาสที่คุณจะเป็นสายมูสายบุญชอบการทำบุญเข้าวัดปฏิบัติธรรมฟังเทศน์ฟังธรรมอะไรแบบนี้หรือตระเวนไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ทำนองนี้คุณสามารถทำต่อไปได้เลยนะครับและจะดีมากถ้าคุณมีเรียกว่าวัตถุมงคลใดๆก็แล้วแต่ตามสะดวกติดตัวไว้นะครับนะอันนี้ผมไม่ได้มีให้นะไปหากันเอาเองนะครับนะบูชากันเอาเองตามความสะดวกได้เลยนะครับผมไม่ได้มีให้นะแต่แนะนำว่าให้พกพระสร้อยพระหรือว่าวัตถุมงคลใดๆติดตัวไว้บ้างก็จะเป็นการดีนะครับเสริมดวงชะตานะครับไปหากันเอาเองนะ สำคัญคือช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงที่ ดวงดีดวงขาขึ้นใบนี้มา9เหรียญเนี่ยเด่นเรื่องการเงินอุดมสมบูรณ์ชีวิตมีความสุขความเจริญแน่นอนหรือถ้าทายเพิ่มในความสัมพันธ์ใบนี้ยังมีความหมายที่2อีกอย่างหนึ่งก็คือ ชีวิตคุณช่วงนี้จะเจอแต่คนดีๆเป็นส่วนใหญ่โอเค ไปกันต่อนะครับและธาตุดินก็เด่นนะความมั่นคงของธาตุดินของความเป็นเหรียญนะครับแล้วก็ สุดยอด โอ้โหหนึ่งดาบ Ace of Swords นะครับ ใบนี้ความมุ่งมั่นตั้งใจชัดเจนออกมาเสริมกำลังของตอนแรกที่ได้ไพ่ไม้เท้าไปและไพ่เหรียญไป มีดาบออกมาด้วยหนึ่งดาบนี้ไม่ใช่อุปสรรคหนึ่งดาบตามตำราสากลว่าไว้หมายถึงความมุ่งมั่นตั้งใจขยันขันแข็งเอาจริงเอาจังไม่ท้อถอยไม่ย่อท้อคิดอ่านการใดพูดจริงทำจริงอ่ะหนึ่งดาบอ่ะพูดจริงทำจริงฟันฉับลงไปตรงเป้าเลยนะครับไม่ย่อท้อไม่อ่อนแอไม่อ่อนล้าต่อให้เหนื่อยแค่ไหนก็ยังกัดฟันฮึบลุกขึ้นมาสู้ได้ความตั้งใจจริงจะนำคุณไปสู่ความสำเร็จอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็ขอให้เชื่อมั่นในบุญเก่าด้วยนะทั้งบุญเก่าบุญปัจจุบันบุญกุศลที่คุณเคยทำไว้จะส่งความโชคดีให้คุณอย่างมากมายมหาศาลขอให้มีศรัทธานะครับลองสังเกตดีๆว่าตัวคุณณวันนี้ณปัจจุบันเนี้ยพัฒนามาจากช่วงอดีตมาได้ไกลพอสมควรนะครับคุณมาไกลแล้วนะทบทวนดีๆ ห้าถ้วยคุณกังวลอดีตหรือเปล่าผมเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำห้าถ้วยอาจจะมีอดีตบางอย่างเหนี่ยวรั้งคุณไว้ให้คุณเกิดความกังวลใจไม่ต้องกังวลไพ่ห้าถ้วยตามตำราสากลนะครับไพ่ดั้งเดิมเขาชัดเจนว่ามี3ถ้วยที่ล้มไปแล้วคืออดีต2ถ้วยที่ยังตั้งอยู่คือปัจจุบันให้มองปัจจุบันโฟกัสปัจจุบันแล้วจะดีไม่ต้องกังวลอดีตนะครับผ่านแล้วผ่านไปเลยอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณจะเจริญก้าวหน้านะครับเข้าใจแล้วความกังวลใครๆก็มีได้แต่ถ้าสลัดความกังวลได้ไวเท่าไหร่ยิ่งเจริญก้าวหน้าไวเท่านั้น โอเคไปกันต่อนะครับ โอ้โหห้าไม้เท้า Five of Wands ใบนี้บ่งบอกชัดเจนเลยว่าคุณกำลังก้าวหน้าอย่างแท้จริง เริ่มต้นวันนี้ที่มี 10 ไม้เท้ามี 2 ไม้เท้ามีอะไรต่อมีอะไรออกมานะแล้วตอนนี้ตามด้วย 5 ไม้เท้าธาตุไฟยังคงเด่น คุณจะต้องใช้ทั้งสมองแรงกายแรงใจ ความรู้ความสามารถ ความฉลาดเฉลียวไหวพริบต่างๆ ในการเอาตัวรอดค่อนข้างสูง เพราะสิ่งที่คุณทำอยู่แวดวงการงานที่คุณทำอยู่ค่อนข้างมีคู่แข่งเยอะ มีคนทำอาชีพหรือทำหน้าที่การงานคล้ายๆ คุณเยอะมาก บางทีคู่แข่งเขาไม่ได้ตั้งใจจะมาแข่งกับคุณ ต่างคนต่างทำงานเพียงแต่ว่าก็ต้องเรียกว่า ต่างคนต่างต้องแสดงความสามารถให้เต็มที่เพื่อความอยู่รอด และเพื่อความเป็นเบอร์ต้นๆของวงการแบบนี้นะย้ำเลยว่าบางทีคนเขาไม่ได้ตั้งใจมาแข่งกับคุณหรอก แต่เป็นการแข่งขันกันในวงการของคุณ แข่งขันเพื่อเอาตัวรอด แข่งขันเพื่อการขึ้นเป็นเบอร์ต้นๆแบบนี้ ยิ่งขยันยิ่งดีคุณไม่ต้องกลัวคุณมีความสามารถนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นมาดูกันต่อนะครับ แล้วก็ ความสามารถที่มีบุญกุศลที่สร้างไว้ แล้วช่วงนี้ดวงดีด้วยผมเชื่อนะครับ นี่ไงเล่าพูดไม่ทันขาดคำว่าผมเชื่ออย่างนั้น ไพ่รู้ใจเรามาก อันนี้เห็นเห็นเลยนะ The Magician ออกมาไพ่ The Magician นักมายากลหมอดูครูบาอาจารย์ นักปราชญ์และปาฏิหาริย์อยู่ในใบนี้ครบเครื่อง มีสัญลักษณ์ Infinity ด้วยหมายถึงความเจริญเติบโตก้าวหน้าอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ นักมายากลหมอดู คนนี้เขาชี้มือขึ้นข้างบนท้องฟ้าหมายถึงสัญลักษณ์ของความเจริญก้าวหน้า การปลุกใจฮึกเหิมแบบนี้ก็ได้สามารถมองได้หลากหลายไพ่หนึ่งใบมีความหมายหลากหลายที่แน่ๆ Magician ใบนี้เป็นความ Magician ดั้งเดิมหมายถึงสิ่งดีๆที่กำลังมาความศรัทธาในครูบาอาจารย์ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ศรัทธาในตัวเองและบุญกุศลที่สร้างคุณจะมีโอกาสพัฒนาก้าวหน้าได้อย่างมากมายเติบโตได้เกินกว่าที่คุณคิดบางทีคุณคิดว่าคุณมีความสามารถแค่นี้ลองฮึบดีๆนะครับทบทวนดีๆนะบางทีบางคนกำลังท้อใจลองฮึบขึ้นมาสิทบทวนว่าฉันมีความสามารถอะไรบ้างลองทำในสิ่งที่ไม่คุ้นเคยหรือลองศึกษาเพิ่มเติมปรึกษาผู้รู้ปรึกษาครูอาจารย์ปรึกษาหมอดูก็ยังได้ประมาณนี้คุณมีโอกาสค้นพบความสามารถในตัวคุณที่ยังซ่อนอยู่ลึกๆคุณเก่งกว่าที่คุณคิด ลองดูนะครับประมาณนี้และอาจจะมีโชคดีราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นได้ด้วยกับไพ่ Magician ไม่ธรรมดานะครับ มาดูกันต่อนะพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆคุณจะมีโชคดีจากบุญกุศลอัศวินถ้วยโอ้โหโชคดีจากบุญกุศลและมีมิตรดีเพื่อนดีกัลยาณมิตรจะนำโชคมาให้ในเบื้องต้นอัศวินถ้วยธาตุน้ำก็เด่นและตามตำราสากลว่าไว้เมื่ออัศวินถ้วยปรากฏคุณมีโอกาสได้ความสัมพันธ์ใหม่ๆ connection ใหม่ๆแม้แต่มีคนมาจีบ บางทีคนมาจีบเขาก็นำผลประโยชน์ดีๆมาให้ด้วยเราพูดแบบนี้ไม่ได้หมายความว่าให้คบใครเพื่อผลประโยชน์แต่หมายความว่าคนเราบางทีมีน้ำใสใจจริงมาให้กันแล้วเกิดประโยชน์ร่วมกันตามมาเป็นโบนัสชีวิตก็รับไว้นะครับแบบนี้ไม่เสียหายเอาเป็นว่าโชคดีกำลังมาความสัมพันธ์คุณกำลังดีเครือข่ายชีวิตคุณเพื่อนฝูงญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนร่วมงานใดๆส่วนใหญ่ล้วนดีกับคุณคนส่วนใหญ่ดีกับคุณไอ้ส่วนน้อยที่มันจะไม่ถูกใจบ้างเดี๋ยวเขาจะพ้นทางไปเองคุณไม่ต้องห่วงใบนี้การันตีคุณจะมีชีวิตที่ดีสังคมคุณจะแวดล้อมไปด้วยคนดีๆเป็นส่วนใหญ่นะครับนะแล้วคนดีๆจะนำโชคดีมาให้ด้วย แล้วก็ ชัดเจนมาก สุดยอดเมื่อกี้มีอัศวินถ้วยเขาไม่มีใครยอมใครเลยเฮ้ยเมื่อกี้อัศวินถ้วยตอนนี้ราชาถ้วยออกมา King of Cups นะ ทั้งอัศวินถ้วยทั้งราชาถ้วยกัลยาณมิตรของคุณสังคมคุณจะดีขึ้นเรื่อยๆผู้คนในแวดวงของคุณจะไฮโซหรูหราขึ้นเรื่อยๆเรียกว่าไม่ใช่เฉพาะฐานะการเงินนะคำว่าไฮโซหรูหรานี่ผมพูดให้เห็นภาพเฉยๆแต่หมายความว่าคุณจะเจอบุคคลระดับสูงยิ่งยิ่งขึ้นไป ยิ่งเจริญก้าวหน้ายิ่งเจอผู้หลักผู้ใหญ่เจอบุคคลระดับสูงแวดวงที่สูงเติบโตขึ้นไปอันจะเอื้อประโยชน์ให้คุณได้คุณมีโอกาสเจอทั้งมิตรที่ดีและก็ผู้ใหญ่ใจดีนี่เข้ามาในชีวิตกรณีของเรื่องการงานการเงินนะคุณจะได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีแต่ถ้าเป็นเรื่องความรักความสัมพันธ์คุณจะมีผู้ใหญ่ใจดีมาจีบก็ว่าได้ ผู้ใหญ่ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าจะต้องแก่ง่อมอายุเยอะแก่กว่าเป็น 10-20 ปีไม่ขนาดนั้นแต่ก็ไม่แน่เรื่องอายุไม่ต้องไป fix ไม่ต้องไปล็อกสเปคเอาเป็นว่าใครก็แล้วแต่ที่มีลักษณะเป็นผู้ใหญ่บางทีอายุจริงอาจจะเท่าคุณหรืออายุน้อยกว่าแต่มีความเป็นผู้ใหญ่ก็เป็นไปได้เขาหรือเธอจะเข้ามาในชีวิตมานำความสุขความเจริญมาให้คุณมีมิตรภาพใหม่ๆความสัมพันธ์ใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างแน่นอนย้ำเลยทั้งอัศวินถ้วยทั้งราชาถ้วยสังคมคุณดีมากและจะเป็นสังคมที่ดียิ่งขึ้น เจอแต่คนดีๆเป็นส่วนใหญ่เตรียมน้อมรับไว้เลยนะครับ ดวงดีมากับผู้คนด้วย ความขยันขันแข็งของคุณเองความมุ่งมั่นตั้งใจของคุณเองแล้วก็การพบปะผู้คนดีๆคบบัณฑิตบัณฑิตพาไปหาผลคบคนดีเจริญก้าวหน้าแน่นอนโอเคโชคดีมาแล้วเจ็ดถ้วยไม่มีใครยอมใครหน้าไพ่สวยงามเจ็ดถ้วย Seven of Cups นอกจากการพบปะผู้คนที่มากมายมากยิ่งขึ้นสังคมดีขึ้นคุณจะมีตัวเลือกทางเลือกใหม่ๆเข้ามาให้เลือกอย่างมากมายไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินความสัมพันธ์ถ้าคุณเคยบอกว่าที่ผ่านมาชีวิตคุณเหงาเหงาหงอยหงอยไม่ค่อยมีทางไปไม่ค่อยมีทางเลือกนับจากนี้เป็นต้นไปคุณจะมีตัวเลือกเข้ามาอย่างมากมายให้เลือกสรรตามความหมายไพ่เจ็ดถ้วยตามตำราสากลเลยนะครับนะความเจ็ดถ้วยตัวเลือกที่มากมายสิ่งสำคัญคือเลือกดีๆก็แล้วกันเพราะว่าตัวเลือกบางอย่างอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา 100% เราก็เลือกสิ่งที่เหมาะกับเราควรค่าคู่ควรกับเราที่สุดแบบนี้ก็จะดีนะครับเติบโตแน่นอน เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆพลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆคุณกำลังจะมีโชคดีครั้งใหญ่จากบุญกุศลที่คุณทำไว้ ถ้าคุณเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์เคยมูอะไรไว้ได้ผลแน่นอน มากน้อยแล้วแต่วาสนาโอ้โห วาสนามาแล้วบุญหนักศักดิ์ใหญ่ The Emperor ตัวแทนของผู้มีอำนาจและราศีเมษก็เด่นนะครับราศีอื่นก็ดูได้นะครับนะราศีเมษจะเด่นอาจจะเป็นตัวบุคคลที่เข้ามาหรือตัวคุณเองที่เป็นราศีเมษหรือคนใกล้ชิดอะไรประมาณนี้ตำราสากลว่าไว้เมื่อใดก็ตามที่ Emperor ปรากฏทำนายอย่างแรกคือตัวคุณเองจะมีการเติบโตมีอำนาจวาสนาบารมีสูงขึ้นหรือความหมายที่2ตัวคุณจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจวาสนาบารมีเข้ามาส่งเสริมคุณให้มีความเจริญเติบโตก้าวหน้าและจะยิ่งโดดเด่นถ้าคุณอยู่ในสายงานที่มีการบังคับบัญชามีลูกน้องอะไรแบบนี้ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้านายเขาหรือคุณจะเป็นลูกน้องเขาก็แล้วแต่เอาเป็นว่าดีทั้งนั้นถ้าคุณเป็นเจ้านายเขาลูกน้องคุณจะรักคุณมากทำงานให้คุณอย่างสุดชีวิตถ้าคุณเป็นลูกน้องเขาคุณจะได้รับความเมตตาปราณีกรุณาจากเจ้านายอะไรแบบนี้นะครับคนเราบางทีมีหลายบทบาทเป็นทั้งลูกน้องเขาเป็นทั้งเจ้านายเขาในคราวเดียวกันแล้วแต่ว่าเราติดต่อกับใครอยู่ที่แน่ๆชีวิตคุณดีแน่นอน Emperor มาขนาดนี้มีโอกาสร่ำรวยมั่งคั่งได้ด้วยนะ Emperor รวยแน่นอนนะ Emperor ไม่มีจนนะครับแล้วก็ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสัก2ใบ โอ้โหราชินีดาบผู้หลักผู้ใหญ่มากันเพียบ ราชินีดาบ Queen of Swords ผู้หลักผู้ใหญ่ชัดเจนวันนี้ดวงโดดเด่น วางตัวดีๆนะครับทำงานให้เต็มประสิทธิภาพ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณมากมีทั้ง Emperor ทั้งราชาถ้วยทั้งราชินีดาบวันนี้โอ้โหสารพัดผู้ใหญ่มาเพียบคุณเป็นขวัญใจผู้ใหญ่หรือเปล่า เรียกว่าเป็นคนที่วางตัวดีรู้จักเข้าหาผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ใครๆก็รักใครๆก็ชื่นชอบ คุณมีโอกาสก้าวหน้านะแสดงฝีมือให้เต็มที่ผู้ใหญ่สนับสนุนเต็มที่แน่นอนมีคำเตือนเล็กน้อยเท่านั้นคืออย่าทำอะไรผิดพลาดอย่าทำให้ผู้ใหญ่โกรธและก็อย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ถ้าคุณวางตัวดีไม่มีปัญหาเจริญก้าวหน้าแน่นอนโอเคมาดูกันอีกสักใบนะครับ ขออีกสักหนึ่งใบส่งท้าย จะส่งท้ายหนึ่งใบนี้เลยไหมหรือจะดูเพิ่มเดี๋ยวค่อยว่ากัน ขอใบนี้ส่งท้ายก่อนนะครับ ถ้ามีอะไรต้องขยายเพิ่มเติมเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่อย่างไรก็แล้วแต่ขอใบนี้ให้เป็นใบสรุปนะครับ โอ้โห Justice ยินดีด้วย ใบนี้ความยุติธรรมมาแล้วและราศีตุลก็เด่นนะคุณทำสิ่งใดอยู่คุณจะได้อย่างนั้นได้รับความยุติธรรมเต็มที่ในความหมายของความยุติธรรมคือทำดีได้ดีบุญกุศลที่เคยทำไว้จะส่งผลดีส่งความโชคดีให้คุณอย่างมหาศาลอย่างแน่นอนการเงินการงานความรักความสัมพันธ์ชีวิตส่วนตัวเรื่องใดก็แล้วแต่ที่คุณรู้สึกเคยว่ารู้สึกไม่ได้อย่างใจมันจะเข้าที่เข้าทางคุณจะได้รับความยุติธรรมนะครับอย่างเหมาะสมตามวาสนาตามบารมีตามกำลังทางใจกำลังศรัทธาได้แน่นอนอีกใบไหมอ่ะอีกสักใบไหมนะ ขยายอีกสักใบ มาลุ้นกัน เผื่อจะมีอะไรเจ๋งๆออกมาเพิ่มเติมในตอนท้ายที่สุดของคลิปนี้วันนี้ ขอขยายอีกสักใบนะครับ ลุ้น ลุ้น The Lovers เอ้ยปรบมือยินดีด้วย ส่งท้ายอย่างสวยงามจริงๆวันนี้ The Lovers คุณเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งเป็นที่รักของมวลมนุษยชาติเป็นที่รักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นที่รักของสรรพสัตว์รวมไปถึงเป็นที่รักของเทพเทวดาจิตวิญญาณทั้งหลายตามความเชื่อตำราว่าไว้ The Lovers ออกมาหยิบจับอะไรสำเร็จมีผู้คนเอ็นดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมตตาผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาปราณีได้รับการส่งเสริมอย่างดีแม้แต่ความรักความสัมพันธ์ส่วนตัวก็ดีไปด้วยอะไรจะดีขนาดนั้นก็ไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ต้องทำนายตรงๆตามหน้าไพ่จริงๆรับไว้เลยนะครับน้อมรับไว้เลยผมรับด้วยวันนี้โชคดีมหาศาลกำลังมาจากบุญกุศลที่ทำไว้นะครับโอเคขอบพระคุณทุกการติดตามขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ